สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม <coughs> ต่อไปลูกค้าคนต่อไปบอกอาจารย์ว่า ช่วงนี้ฝันร้ายตลอดเลย มีอาการฝันแปลกๆอยู่ร่ำไป ฝันว่ามีผู้หญิง จะเอาไปอยู่ด้วยทุกคืนเลย ฝันแบบนี้ตลอดเลย ผมกลัวว่าวันหนึ่ง ผมจะ หลับไหลไปกับผู้หญิงคนนั้น อาจารย์ว่าผมฟุ้งซ่านไปหรือเปล่าครับ ทีนี้นะคะ เออที่คุณลูกค้าถามอาจารย์เนี่ย มันก็ไม่ฟุ้งซ่านสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเท่าที่อาจารย์เห็นเนี่ย อาจารย์ต้องบอกคุณลูกค้าก่อนเลยนะคะว่าคุณลูกค้าเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืน หรือว่าเป็นคนเกิดวันเสาร์ใช่หรือไม่ ถ้าคุณลูกค้าเกิดวันพุธกลางคืนหรือวันเสาร์นะคะ อาจารย์จะบอกว่าให้คุณลูกค้าเดินไปที่หลังบ้านนะคะ เดินไปที่หลังบ้านของคุณลูกค้า คุณลูกค้าจะปลูกต้นกล้วยใช่ไหม ถ้าคุณลูกค้าปลูกต้นกล้วยอยู่อ่ะ อาจารย์จะให้คุณลูกค้าดูต้นกล้วยต้นกลางที่เป็นต้นใหญ่ๆเลยอะค่ะ ที่ตอนนี้ลูกงามมากเลยอะค่ะ อาจารย์อยากให้คุณลูกค้านะคะ เออ ขุดต้นกล้วยต้นนั้น เสีย ถวายวัดก็ได้ค่ะ เอาไปปลูกที่วัดก็ได้ค่ะ คือก็คือมันต้นกล้วยมันจะมีหน่อใช่ไหม อาจารย์เรียกถูกหรือเปล่าอ่ะ อาจารย์ก็ไม่เคยปลูกนะคะ เกิดมาไม่เคยปลูกต้นกล้วยเลย เห็นเห็นแต่แม่เขาปลูกอ่ะ ก็คือ เอาไปถวายวัด ก็คือไปปลูกไว้ที่วัดค่ะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า อ้าว มันก็แตกแตกแตกไปเรื่อย ไม่มั่นใจว่าเป็นต้นไหนกันแน่ เป็นอะไรกันแน่ ก็คือบริเวณนั้นล่ะค่ะ มัน ที่เป็นลูกดกๆหน่อยอ่ะ อาจารย์ดูน่าจะเป็นต้นกล้วย ต้นตานีใช่หรือไม่ ฉะนั้นถ้าถ้าคุณลูกค้าไม่ได้เกิดวันเสาร์หรือว่าไม่ได้เกิดวันพุธกลางคืน กลางคืนก็วันพุธตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงหกโมงเช้าอะค่ะ ถ้าไม่ใช่ช่วงเออเวลาเนี้ย อาจารย์บอกเลยว่าก็จะไม่มีผลเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงระยะเวลาเนี้ย อาจารย์บอกเลยว่าให้คุณลูกค้าเอาต้นกล้วยไปถวายวัดนะคะ ไปปลูกที่วัดดีกว่าค่ะ นะคะ จะได้แบบ จะได้ไม่ต้องฝันแบบว่าแบบที่คุณลูกค้าเล่าให้อาจารย์ฟังอีกนะคะ <coughs> เออ คุณลูกค้าท่านต่อไปท่านที่ยี่สิบสองนะคะ ถามอาจารย์ว่า สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์เชื่อเรื่องบาตรแตกหรือไม่ แล้วผม เคยพบเจอบาตรแตกครั้งหนึ่งณตอนนั้นชีวิตผมเฟื่องฟูมากเลย ทำธุรกิจดีมากเลย แต่พอผมไปจับบาตรแตกที่หน้าบ้านผมแล้ว ชีวิตผมมันกลับตาลปัตรแล้วทำอะไรก็ล้มละลายอยู่ร่ำไป อยากถามอาจารย์ว่าอาจารย์เชื่อและแก้ไขได้ไหม นะคะ เอ่ออาจารย์อยากทราบว่า บาตรที่ลูกค้าไปจับนั้น ลูกค้าเอาไปเก็บไว้ตรงไหนแล้ว อ่ะฮะลูกค้าเอาไปเก็บไว้ตรงไหนแล้ว ถามว่าแก้ไขได้ไหมอาจารย์แก้ได้แต่อาจารย์ถามว่าลูกค้าไปเก็บไว้ตรงไหน นะคะ แล้ว เออเท่าที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องนานแล้ว แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ใช่ความบังเอิญค่ะมันเป็นความมั่นใจเอ้ยมันเป็นความตั้งใจ นะคะ ฉะนั้นถามว่าแก้ไขได้ไหมอาจารย์แก้ไขได้ค่ะเดี๋ยวคุยกันในช่องแชทนะคะเดี๋ยวอาจารย์ติดต่อกลับไปรอหน่อยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ว่างวันไหนเดี๋ยวอาจารย์จะรีบติดต่อกลับไปทันทีนะคะ เพราะว่ามันต้องคุยกันค่อนข้างจะยาวสักนิดหนึ่งนะคะเพราะสิ่งที่อาจารย์เห็นมันก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขด้วยแล้วเราไม่สามารถจะมาเออเจอหน้ากันได้แบบนี้ฉะนั้นมันเป็นโลกออนไลน์ฉะนั้นอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ให้คำปรึกษานะคะเดี๋ยวอาจารย์ให้วิธีแก้ไปแล้วลูกค้าก็จงทำตามอย่าง อย่างอืม อย่างเขาเรียกว่าอย่างเป๊ะๆแล้วลูกค้าจะหลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้ลูกค้าโชคดีเลิฟๆนะคะสวัสดีครับ